สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ วันนี้แม่โอ๋จะมาทำอาลัวกุหลาบนะคะต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวใครอยากรู้วิธีแล้วก็ส่วนผสมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวส่วนผสมแรกนะคะ ที่แม่โอ๋จะใช้นะคะอันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ175 กรัมเนาะใส่ลงไปนะคะ แล้วตามต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ300 กรัมนะแล้วทีนี้แม่โอ๋จะใส่เป็นหัวกะทินะคะ เป็นหัวกะทิ50 กรัมนะ แต่ทยอยใส่นะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ 250 กรัม แล้วเราคนส่วนผสมให้พอเข้ากันก่อนนะ เนี่ยใช้ตะกร้อมือตะล่อมไปนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณนี้นะคะ เราก็เติม 250 ส่วนที่ 2 นะคะ ใส่ลงไปนะ ทั้งหมดใช้ 500 กรัมนะคะ และทีนี้จะตามต่อด้วยกลิ่นมะลินะสักครึ่งฝานะคะ ใครจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นกุหลาบก็ได้นะคะ เพื่อความสมจริงเนาะ โอเค พอใส่ลงไปแล้วก็คนนะ คนจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะ จนไม่มีเม็ดน้ำตาลเนาะ พอคนเสร็จเรียบร้อยน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะนะคะ แล้วก็นี่ใส่ลงไปเลยนะ กรองนิดหน่อยนะคะ เผื่อมันมีเศษแป้งหรืออะไรนะคะกรองนะคะ แล้วก็กวนเลยค่ะ ทีนี้ใช้ไฟ กลางค่อนไปทางอ่อนกวนเลยนะคะ กวนกวนกวนจนให้ได้ลักษณะแบบนี้นะ จนเขาไม่ติดกระทะนะคะ แป้งสุกเรียบร้อยดีนะคะ โอเคนะคะ พอแป้งสุกเรียบร้อยเดี๋ยวเราตักแบ่งนะคะ วันนี้จะทำเป็น2สีเนาะ สีเขียวคือใบ สีแดงคือดอกกุหลาบนะคะ วาเลนไทน์ต้องกุหลาบแดงเนาะ สดใสซับซ่านะคะ พอใส่สีผสมอาหารนะคะ สีแดงลงไปและแดงสดนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้นะพอเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนเนาะ เรามาทำเป็นสีเขียวกันเนาะ ถ้าเกิดใครมีสีเขียวเข้มเลยก็ใช้สีเขียวเข้มเนาะใบนะคะ อันนี้แม่โอ๋มีสีเขียวธรรมดาเนาะ ใส่ไปก่อนแล้วก็จะเติมสีน้ำเงินไปนิดนึงเพื่อให้เขาเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ผสมไปนะคะ นี่ผสมจนกว่าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ผสมอย่างนี้แหละนะ ตะล่อมตะล่อมไปนะคะ จนได้ลักษณะแบบนี้ โอเคเดี๋ยวพอได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปใส่ถุงบีบเนาะ ใส่ลงไปเลยนะ ถุงบีบก็นี่แหละ อย่างนี้นะคะ เอาใส่ในมืออย่างนี้ล้วงให้เป็น รูลงไปนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ลงไปเนาะ ทยอยใส่ไปนะคะ โอเค นี่นะ ใส่แบบนี้นะคะ เราจะใส่ง่าย ถ้าเกิดเป็นอาลัวนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็บีบลงนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ในหัวบีบกันนะคะ นี่พอได้อย่างนี้ละโอเค พอทีนี้มาถึงขั้นตอนการบีบกุหลาบกันนะคะวันนี้ใช้หัวบีบนะคะ124นะใครจะใช้104ก็ได้นะคะแล้วแต่นะอันนี้เราก็ทำฐานก่อนนะคะทำฐานดอกกุหลาบก่อนนะคะดอกใหญ่ก็ทำฐานใหญ่เนาะดอกเล็กก็ทำฐานเล็กเนาะใครจะบีบเป็นก้อนเดียวก็ได้นะคะแต่แม่โอ๋ถนัดแบบนี้นะคะพอบีบเสร็จก็จัดแต่งนิดนึงนะโอเคนะคะพอได้อย่างนี้นะเราจะทำเป็นรูปทรง แหลมๆไว้ตรงกลางอย่างนี้นะคะทรงกรวยครอบไว้นะคะอันนี้คือ กลีบข้างในกลีบเกสรเขานะคะและทีนี้เราจะทำอีก3กลีบนะบีบเสร็จก็ดึงคล่อมไปแล้วทีนี้เราก็ เริ่มต้นตรงกลางของกลีบนะนี่ก็เริ่มต้นของกลางกลีบนะคะเราจะทำชั้นนะคะ3 5 7โดยประมาณนะคะ นี่นะก็ ทำแบบนี้นะคะทำเสร็จหมุนร่มนะไม่ได้หมุนหัวบีบนะคะหมุนร่มนะคะนี่หมุนร่มแล้วก็พอถึงแล้วยกขึ้น ลากลงนะคะ ยกขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลากลงนะอันนี้คือดอกตูมนะก็จะ ยังไม่บานหัวกลีบออกนะคะก็จะ ยกขึ้นแล้วก็ดึงลงนะ นี่ดอกตูมจะได้ประมาณนี้ถ้าเราจะทำกลีบออกข้างนอกเราก็แหงนปลายนะคะเอาด้าน เล็กขึ้นข้างบนนะคะนี่แล้วก็แหงนออกอย่างนี้นะเราไม่คว่ำแล้วนะเขาก็จะได้กลีบที่บานออกนิดนึงนะคะอันนี้บานไม่เยอะเนาะดอกกุหลาบก็ต้องมีหลายไซส์นะบานมากดอกตูมนะคะ ก็ ทำไปก็แต่งกลีบไปเรื่อยๆนะอย่าให้เขา เวลาเราบีบอะมันจะมีเศษใช่ไหมแล้วก็เอาหัวบีบเราแต้มเศษให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะคะพออย่างนี้เราก็ตัดนะคะใช้กรรไกรตัด นี่อันนี้แม่โอใช้เป็นหัวบีบใบไม้นะคะ เบอร์70เนาะ นี่บีบใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะนี่นะ จะแต่งยังไงก็ได้นะคะเอาที่ตามชอบเลยนะ นี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะอันนี้ดอกประมาณตูมครึ่งๆนะคะและรอบนี้จะทำดอกบานให้ดูนะคะนี่ก็ทำฐานเหมือนเดิมนะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำ กลีบข้างในคือทรงกลวยนั่นเองนะคะนี่ก็หมุนร่มนะคะหมุนร่มร่มก็คือไอ้สแตนเลสกลมๆนี่แหละเขาจะมีด้ามจับให้นะคะ แล้วก็ ยกไปนะคะนี่นะยกขึ้นอย่างนี้นะคะ กลีบให้สูงให้เสมอกับ ทรงกลวยที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะก็บีบชั้นแรกก็3นะต่อจากนั้นก็แล้วแต่เลยนะนี่เราจะแหงนหัวออกนิดหน่อยนะ เพื่อให้เขาเริ่มบานขึ้นนะคะ ก็อย่างนี้แหละเริ่มจากกลางกลีบนะกลางกลีบแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนะคะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ถ้าเกิดเราจะให้บานใช่ไหมนี่ ก็ยกเสร็จแล้วก็แหงนหน้าเห็นไหมแหงนหัวบีบออกข้างนอกนะคะเขาก็จะบานนะ นี่นะคะ บีบไปนะคะให้มันครบรอบให้มันสมดุลให้มันสวยงามนะคะ โอเคนะ แล้วทีนี้อันนี้จะทำเป็นดอกแบบว่า ดอกตูมทรงสูงนะคะ นี่อันนี้จะกลีบถี่นิดนึงนะ ข้างในก็เริ่มเหมือนกันนะคะ ทำกรวยเสร็จก็บีบหุ้มไว้สัก3กลีบนะคะนี่ตกแต่งหน่อยถ้าเกิดมันมีเศษหรือมันไม่เรียบอย่างเงี้ยโอเคอย่างนี้นะแล้วทีนี้อันนี้ก็จะยกขึ้นสูงแหงนเลยนะคะ แหงนหัวบีบออกข้างนอกนะนี่ แต่ว่ากลีบจะไม่ลากยาวจะลากสั้นนะคะ นี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเหมือน ดอกที่มันเป็นช่อนะคะนี่นะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดมันบานออกมากเราก็ใช้ปลายหัวบีบกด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 เข้าได้นะคะไม่ยากเนาะ นี่นะการบีบเค้กก็ทำประมาณเดียวกันนะคะทำเหมือนกันนี่แหละเนาะอันนี้บีบอาลัวก็จะ ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวแม่โอบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำไปตากแดดเนาะตากสัก2แดดนะพอให้ข้างนอกแข็งตัวนะคะข้างในยังหนุบหนับอยู่นะคะโอเคอันนี้ก็ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ